อุปนังพรหมสหปตินามะอาติกเปสุอาคันโตปัญจปทุมังพิตวานโมพุทธายะวันทนังสีโลเมพุทธเทรัญจะนรเตภมเทวตาหัตถยังนารายกันเจวะโทวิหเถปรเมสุราปาเทวิสนุกัมเจวะสัพพะกัมมาปะเตสัพพะสิทธิพระวันตุเตอิมังพินทุกปังกะโลมิทุติยัมปีอิมังพินทุกปังกะโลมิตาติยัมปีอิมังพินทุกปังกะโลมิโอแม่พระธรณีเจ้าข้าเอ่ยอยู่แล้วหรือยังสางขาตังโลกังกวิโทอยู่แล้วตัวข้าพระพุทธเจ้าจะฝากอัคระเวทมนต์มงคลคาถาไว้กับแม่พระธรณีเป็นสักขีพยานคงสถานที่อันควรกาลบัดนี้เถิดสิโลมาจตินะสุวรรณโนนมติตวาโมกาโลมณิโชตกังคุกาโลสังคเมวจะทากาโลสุริยังเอวะยะกาโลมุขเมวจะสัทธมะมังมังมัทธัสสะกรณียเมตังสัตตะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาจิตตังจิตตังชัยยะนาลีจักรวรรดิราชามโนโจลังไมตรีจิตตังพระหังสุกโตภควานะเมตตาจิตตังปียังมะมะอมเสน่ห์มหาเสน่ห์เสน่ห์ราชาเสน่ห์ทั้งผ้านุ่งใส่ผงใส่น้ำมันเสน่ห์ฟันเคี้ยวหมากเสน่ห์ปากกุเจรจา เสน่ห์ทั้งคิ้วและตาสวาขายะนะเมตตาโมเสน่หาพุทธเป็นที่รักทาให้ประจักษ์ยะเอ็นดูฝูงชนทั้งหลายจงรักกูอมพระหังเมตตาอมฤาษีทั้งผองเธอจึงประสิทธิ์ประสาทพระมนต์นี้ให้ไว้แก่กูหญิงชายทั่วทั้งเมืองสกลชมพูเห็นหน้ากูงามดังเทวาอิติภควาติมะอะอุอรหังสัพเพชนานังพระหูชนานังคนทั้งหลายเอ๋ยเห็นหน้ากูแล้วก็หดหูผวาผวังแลตะลึงหลงทุกขณะลาตีอมคัจฉายะอมคัจฉาหิอะหะปิดุดดังพญาไกรสอนสิงหนาถติทิจิตตังตวังมะมะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสางครัตนังอิเตเตโสทันหังคันหาหิธรรมสานะชาลิติ
โอ้เมื่อวานกดอัดจะหมดแล้ว
อุอิอะลมกูว่าราศีกูผุดผ่องเพียงจันทร์มาวันเพ็ญใครเคยเห็นหน้ากูแล้ว
วานกดติดตัวอัน
พิศวงทุกทั่วหน้านะมะนะอะนกนกะกอนอะนะอะกะอังให้จิตใจคนทั้งหลายจงคุ้มคลั่งตะลึงหลงด้วยเดชเดชะฤาษีทั้งสี่พระองค์ทรงพระมนต์นี้ให้ไว้แก่กูอะอาอีอีอูสวาหะคนทั้งหลายเอ๋ยมานีมามะพุทโธเมนิสิทธิเม
ตีจะเข้า
สิเสยัญยังเมโทตมังยัญยะสัทถามนังสรนังคโตยัญยังเมธรรมหิติโกอิติปเลติยันโนยะนังยติยัสสิริวันโนเอวังโหนตุสัพเพสัตตาสุขาโหนตุทวาทตังมะอะอุเอหิพันธังอัคลาสัญญาโตนะโมพุทธายะอุมปิยาวาเยปิเยสวาหุง
ตี ถ้ามีอยู่กับพี่ม่อนไม่พี่ม่อนก็ผมสองคน พี่ม่อนไม่ได้เลย
สาวแลบลิ้นอย่าอาย
ต้องเป็นผม
แลบลิ้น สิทธิวาจังวสิทธิเตอันนี้